เย้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพวกเราก็จะมา reaction กันนะครับว่า trailer แรกของเรานะครับ จะได้ดูกันแล้วตื่นเต้นกันไหม ต้องบอกเลยว่าเราเฝ้ารอวันนี้กันมานานมากนะเหนื่อยกันมาเกือบ2 เดือน โอ้โหก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าสิ่งที่เรารอคอยกันมาจะเป็นยังไงนะครับผมไปเลย
พวกคุณยังอยู่ปีหนึ่งและยังไม่ได้รับรู้ พวกคุณต้องใช้คำว่าเป็นว่าที่ปี67ไปจนกว่าจะได้รับรู้
ว้
โอ๊ย
ฉันต้องไปแล้ว ขอโทษจริงๆที่ชวนเธอนะ
เจ็บมาก
กลัวมากเลยเพราะตัวหนัก
เทสวะนะจ๊ะ
ผมมีหน้าที่ดูแลพวกคุณหลังจากนี้อีก1 ปีการศึกษา แต่ตราบใดที่พวกคุณยังทำตัวไร้วินัยกันอยู่แบบนี้ ก็อย่าหวังว่าจะได้รุ่น หวังนะ
นิสิตชั้นปีที่2
อะไรอ่ะเจนนี่
อันนี้คือการแนะนำตัวในฐานะที่เราอยู่
หวานหวาน
ทำไมไม่ติดกระดุมคะ
อยากติด
นับให้ดังกว่านี้
มาก่อนเป็นพี่ มาหลังเป็นน้อง มาพร้อมอ่ะเป็นเพื่อน
น้าไม่อยากเป็นน้องของเกียวแล้ว ได้ไหม
เราต้องทำงานร่วมกันกับเธอ ที่อยากให้เราเป็นแบบนี้ใช่ไหม ที่รู้ว่า น้องๆปีหนึ่งต่างก็กลัวพี่กัน แล้วนาวกลัวพี่หรือเปล่า
ฉันขอเตือนเธอในฐานะรุ่นพี่แล้วกัน ไม่ได้หมายความว่าเธอจะมีสิทธิพิเศษเหนือกว่าเพื่อนคนอื่น แล้วการที่ไอ้เกียวมันใจดีกับเธอ มันก็ใจดีกับคนอื่นเหมือนกัน
เฮ้ยเสีย
ไม่ได้หมายความว่าเธอพิเศษกว่าใคร
มา เกียวถามอะไรหน่อยดิ
ทำอะไรอ่ะ
มะนาวชอบผู้หญิงเหรอ
ทำไม เกียวจะจีบแมวเหรอ แล้วเมื่อกี้บอกพี่นาวกิน
เฮ้ย
อยากลองชิมบ้างเลย
เย้ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Official Trailer ของเรานะครับ เป็นยังไงกันบ้างทุกคน
อุ้ยน่าติดตามมากเลยอะ
เฮ้ย
อยากดู EP 1แล้วว่า
อยากดูอยากดู
เป็นยังไงกันบ้างแบบการมาทำงานครั้งแรกของพวกเรา น่าจะเป็นเรื่องแรกของหลาย ๆ คน มีใครอยากจะแบบ พูดอะไรไหม
มันเกินกว่าที่คิดไว้ค่ะ คือเหมือนพวกเราก็เป็นมือใหม่แต่พอดูในเนี้ย รู้สึกว่าเพื่อนๆอ่ะ ดูแบบ professional หรอ
ฉีกกันเองก็แล้ว
เอามาเลยใหญ่มาก
อยากถามเพื่อนๆที่ดูมากกว่าว่าดูพวกเราเล่นเป็นไง คนที่แบบว่า
ดีน่ารัก
ใครน่ารักสุด
เนี่ยต้องบอกเลยว่า
ไม่เราไม่ทำตัวเองก็
อุ้ยแล้วเขามองแบบใครรักสุดตัว
ส่งให้แล้วส่งให้แล้ว ไม่ดูแล้วแบบว่าอยากนี่นะอยากโดนพี่อัตราจีบอ่ะ
ไม่มะนาวแพรวพราวมากนะมะนาวอ่ะ
ธรรมดา
เดี๋ยวแต่ในเรื่องนี้เรา
อ๋อ ไม่ใช่
นี่ก็โอ้โหนี่ยังมีตัวละครลับอีกมากมายเลยนะที่ยังไม่ได้เปิด
ใช่
นี่
นี่ไงรับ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 
รอดูได้เลย
ใช่แกลูกเจ็บยังไม่ออกเลย
ใช่เดี๋ยวรอดูกันได้เลยนะครับผมสนุกมากๆแน่นอนห้ามพลาดเลยนะครับ
อย่าลืมนะของเรา on air จะเริ่มวันไหนนะตอนแรก
วันที่8พฤศจิกายนนะคะ ที่ช่อง GMM 25 เวลา 5 ทุ่มนะคะ
และสามารถดูแบบ uncut ได้แบบฉ่ำๆนะคะ
ที่
WeTV
ค่ะ
ตอน5 ทุ่ม
55 นาที
เออ เลขสวยเลขสวย
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ